สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำราชาศัพท์น่ารู้ค่ะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะว่าคำราชาศัพท์เป็นแบบไหนนะคะ ใช้ยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์ใช้สำหรับสามัญชน พูดกับพระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี และก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เขาจะใช้เป็นคำสามัญค่ะ ความหมายของคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์เป็นถ้อยคำที่ใช้สื่อสารสำหรับบุคคลห้าขั้นได้แก่ พระมหากษัตริย์ เชื้อพระวงศ์ พระสงฆ์ ข้าราชการผู้ใหญ่ และสุภาพชนค่ะ หมวดคำราชาศัพท์ ได้แก่หมวดเครือญาติ หมวดร่างกาย หมวดเครื่องใช้ หมวดคำกริยา และก็หมวดคำสรรพนามนะคะ มาดูหมวดร่างกายกันเลยค่ะ พระเกศาหมายถึงผม พระกรรณหมายถึงหู พระเนตรหมายถึงตา พระโอษฐ์หมายถึงปาก พระนาสิกหมายถึงจมูก และพระศอหมายถึงคอค่ะ มาต่อกันที่หมวดร่างกายเหมือนเดิมนะคะ พระพักตร์หมายถึงหน้า พระหัตถ์หมายถึงมือ พระพาหุหมายถึงกล้าม พระขนงหมายถึงคิ้ว พระบาทหมายถึงเท้า แล้วก็พระชานุหมายถึงเข่าค่ะ ต่อไปมาดูกันที่หมวดเครื่องใช้นะคะ ฉลองพระบาทหมายถึงรองเท้าค่ะ กระเป๋าทรงหมายถึงกระเป๋าค่ะ พระแท่นหมายถึงที่นอนค่ะ พระทานพระกรหมายถึงไม้เท้าค่ะ พระสางหมายถึงหวี และพระคเนยอิงหมายถึงหมอนค่ะ ต่อไปค่ะ ฉลองพระองค์หมายถึงเสื้อ พระสนับเพลาหมายถึงกางเกง รัดพระองค์หมายถึงเข็มขัดค่ะ ฉลองพระเนตรหมายถึงแว่นตา พระฉายหมายถึงกระจก และพระมาลาหมายถึงหมวกค่ะ ต่อไปมาดูหมวดเครือญาติกันค่ะ หมวดเครือญาติ พระเชษฐาหมายถึงพี่ชาย พระเชษฐภคินหมายถึงพี่สาว พระอนุชาหมายถึงน้องชาย พระกนิษฐา พระขนิษฐาหมายถึงน้องสาว พระโอรสหมายถึงลูกชาย พระธิดาหมายถึงลูกสาว พระปัยกาหมายถึงปู่ทวดตาทวด พระปัยยิกาหมายถึงย่าทวดยายทวด พระอัยกา พระอัยกี หมายถึงปู่และตา พระอัยยิกาหมายถึงย่ากับยาย พระชนก พระบิดาหมายถึงพ่อ พระชนนี พระมารดา หมายถึงแม่ ต่อไปมาดูหมวดคำกริยาที่เราใช้กันนะคะ เช่นคำว่าเสด็จค่ะ เสด็จหมายถึงไปค่ะ พระราชดำเนินหมายถึงเดิน สรงน้ำหมายถึงอาบน้ำค่ะ เสวยหมายถึงรับประทานอาหาร ประชวรหมายถึงป่วย พระราชทานหมายถึงให้ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าโปรดหมายถึงชอบ คำว่าประทับหมายถึงนั่ง คำว่าตรัสหมายถึงพูด คำว่าบรรทมหมายถึงนอน คำว่าทอดพระเนตรหมายถึงดู และคำว่ากริ้วหมายถึงโกรธค่ะ ต่อไปค่ะ ถวายบังคมหมายถึงไหว้ ทรงเครื่องหมายถึงแต่งตัว ทรงพระสรวลหมายถึงหัวเราะ เสด็จประพาสหมายถึงไปเที่ยว พระราชปฏิสันถารหมายถึงทักทายปราศรัย พระราชหัตถเลขาหมายถึงเขียนจดหมาย ต่อไปค่ะ มาดูหมวดคำสรรพนามที่เราใช้กันนะคะ เช่นคำว่า ข้าพระพุทธเจ้า เขาจะใช้กับพระมหากษัตริย์ค่ะ กระผม ดิฉัน จะใช้กับพระผู้ใหญ่หรือพระสงฆ์นะคะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจะใช้กับพระมหากษัตริย์ค่ะ ใต้ฝ่าละอองพระบาทจะใช้กับพระบรมราชินี พระบรมราชชนนี พระบรมโอรสาธิราช พระบรมราชกุมารี คำว่าฝ่าพระบาทค่ะ เขาจะใช้กับเจ้านายชั้นสูง พระคุณเจ้าจะใช้กับพระสงฆ์ผู้สมณศักดิ์ พระคุณท่านจะใช้กับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป พระเดชพระคุณจะใช้กับเจ้านายหรือพระภิกษุที่นับถือ พระองค์จะใช้พระราชา พระพุทธเจ้า เทพผู้เป็นใหญ่ และท่านนะคะ จะใช้กับผู้ใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นการให้เกียรตินะคะ